สวัสดีครับ buffer คืออะไรนะครับผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะสงสัยกันนะครับก็วันนี้ผมจะมาทดลองอะไรให้ดูนิดหน่อยแล้วก็จะอธิบายให้ฟังว่า buffer มันคืออะไรมาเริ่มกันเลยนะครับผมมีแอมป์อยู่ตัวหนึ่งนะครับมีกีตาร์หนึ่งตัวเป็น Fender นะครับแล้วก็ผมมีสายแจ็คหนึ่งเส้นนะครับเป็นแจ็คเส้นสั้นๆนะครับยาวประมาณ4ฟุตนะครับผมจะเสียบตรงๆเข้าแอมป์เลยลองฟังเสียงดู ต่อไปผมมีสายแจ็คอีกเส้นหนึ่งนะครับยาว 12 ฟุตนะครับผมจะเสียบกีตาร์ตรงๆเข้าแอมป์จากสายแจ็คเส้นนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเสียงที่2นะครับก็คือเป็นเสียงของสายแจ็คเส้นเนี่ยยังไม่พอนะครับยังมีอีกผมมีเอฟเฟกต์อยู่1 2 3 4 ตัวทุกตัวเป็น True Bypass นะครับตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยจะ bypass ไว้ทั้งหมดนะครับผมใช้สายเส้นเนี้ยไอสายที่ยาว 12 ฟุตเนี่ยต่อเข้าไปที่เอฟเฟกต์ตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็ใช้สายเส้นสั้นๆเมื่อกี้นะครับต่อไปที่เอฟเฟกต์ตัวแรกนะครับก็คือตอนนี้เสียงกีตาร์ของผมนะครับมันก็จะผ่านสายแจ็คเส้นสั้นๆเนี่ยแล้วก็ไปผ่านเอฟเฟกต์ผ่านสายพ่วงอะไรพวกนั้นแล้วก็ไปผ่านสายแจ็คเส้นยาวแล้วเข้าแอมป์มาลองฟังกัน เดี๋ยวผมจะให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับคือเปิดไล่กันเลยจะได้สังเกตความแตกต่างของเสียงทั้ง3อันนี้นะครับ จะเห็นว่าเสียงจากสายแจ็คเส้นที่สั้นที่สุดนะครับคือเสียงที่1เสียงกีตาร์มันจะมีความสดใสใช่ไหมครับแล้วพอความยาวของแจ็คเพิ่มขึ้นมันก็จะขุ่นลงยิ่งผ่านเอฟเฟกต์ที่เป็น True Bypass มันก็จะยิ่งขุ่นลงไปอีกนะครับทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะว่าในสายแจ็คเนี่ยนะครับมีค่า capacitance นะครับพูดง่ายๆคือมีค่าการเก็บประจุก็คือมีตัวเก็บประจุตัวเล็กๆอยู่ในสายสัญญาณนะครับถ้าสายยิ่งยาวตัวเก็บประจุที่ว่าเนี่ยก็จะยิ่งมีค่าเยอะขึ้นหรือว่าตัวใหญ่ขึ้นนั่นเองพูดง่ายๆนะครับ Capacitance นะมันเยอะขึ้น มันจะมีผลคือมันทำให้เสียงกีตาร์เราแหลมหายนะ ก็หลักการเดียวกับโทนที่ตัวกีตาร์นะ ก็ใช้ capa มาเป็นตัวคัดแหลมเหมือนกันนะ แล้วทำไมเวลาต่อผ่านเอฟเฟกต์พวกนี้ที่เป็น True Bypass ทั้งหมด มันถึงยิ่งทึบลงไปอีก ก็เพราะว่าแจ็คทั้งตัวผู้ตัวเมีย สายพ่วงสวิตช์ทุกอย่างมี capacitance หมดนะครับ เมื่อเราต่อผ่านปุ๊บ มันก็จะรวม capacitance ของทุกอย่าง ทั้งสายแจ็คเส้นแรกของสวิตช์ตัวนี้ ของแจ็คตัวนี้ของสวิตช์ตัวนี้ของอะไรทั้งหมดที่มันผ่านเนี่ยครับแล้วมันก็จะรวมกันเป็น capacitance หนึ่งอันที่ตัวมันใหญ่ขึ้น มันก็จะทำให้กีตาร์เราขุ่นลง วิธีแก้ปัญหาก็คือใช้ buffer นะครับ buffer คืออะไร buffer คือตัวที่จะแปลงสัญญาณกีตาร์ของเราเนี่ยจาก high impedance ให้เป็น low impedance นะครับ สัญญาณ low impedance จะมีถ้าพูดง่ายๆ ก็คือให้ฟังเข้าใจง่ายๆ ก็คือสัญญาณ low impedance นะครับ มันจะมีภูมิคุ้มกันต่อค่า capacitance นะครับ ก็คือมันจะโดนเล่นงานได้ยากกว่านะครับ buffer ก็แค่นั้นเองนะครับ buffer ที่ดีที่สุดคือ buffer ที่เสียงไม่เปลี่ยน input output นะครับทำให้เสียงเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีหนึ่งแจ็คเส้นสั้นๆเหมือนเดิมนะครับ 4 ฟุตต่อตรงเข้าไปที่หัวแอมป์ หลังจากนั้นผมจะต่อไอสายแจ็คเส้นสั้นๆเนี่ยนะครับ เข้าไปที่ buffer และจาก buffer มาเข้า pedalboard ชุดเมื่อกี้นะครับ ทุลักทุเลหน่อยนะครับ สายแจ็คเส้นแรกมันสั้น ลองฟังดู เดี๋ยวผมจะให้ลองฟังเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับสองอันนี้ไปลองฟังกันดูครับ Buffer ก็แค่นั้นเองนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เสียงกีตาร์มันมีความบริสุทธิ์ที่สุด ไม่ว่ามันจะเดินทางผ่านสายสัญญาณที่ยาวแค่ไหนหรือว่าผ่านเอฟเฟกต์ระบบ True Bypass หลาย ๆ ตัวนะครับ ตำแหน่งในการวางถ้ามี buffer ตัวเดียวนะครับ ผมแนะนำให้วางตำแหน่งแรก แต่ว่าก็จะมีเอฟเฟกต์บางประเภทที่ไม่ถูกกับ buffer นะครับ พวก fuzz บางตัวนะครับ อันนี้ต้องลองกันเอง ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าตัวไหน ถ้ามี 2 ตัวก็วางทั้งตัวแรกแล้วก็ตัวสุดท้าย ถามว่าถ้าผมวางตำแหน่งท้าย มันก็จะช่วยเฉพาะเวลาที่มันผ่าน buffer ไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นมันก็โดน capacitance ของสายแจ็คเส้นแรกกับพวกสวิตช์พวกสายพ่วงอะไรเล่นงานไปหมดแล้วแหละมันก็หายไปแล้วนะครับ สิ่งที่หายไปแล้วไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้นะครับ